หวัดดีเจ้ากู้คนมาพบกับช่องสามพี่น้องสไตล์บ้านๆแหมมาแล้วนะเจ้า วันนี้น้องก็มาอู้มาคุยกับกู้คนนะเจ้า พอดีไปได้ทำคลิปยาวมาเมินนะเจ้า ตั้งแต่วันไหนน่ะ วันตีดมาแล้วก็เจ้าบ่ได้ทำมาเนาะ ช่วงนี้ก็บ่ได้ทำกับข้าวอย่างเนื้อเจ้า ก็เลยไปได้มากินนะอย่างเลยนะเจ้า วันนี้น้องก็จะมาอู้ มาอู้ก็ให้กู้คนได้ฮู้ได้ฟังนะเจ้า คือเกี่ยวกับการทำคลิปทำอย่างน้องนะเจ้า ใหม่ๆนะเจ้า น้องจะอู้ให้ฟังนะเจ้า น้องจะมาเล่ามาอู้กู้คนได้ฟังนะเจ้า ตอนที่น้องเริ่มทำคลิปใหม่ๆทำช่อง YouTube ใหม่ๆนะเจ้า ก็คือตอนที่ลงมือทำก็คือมีความตั้งใจที่จะทำที่จะสรรหาอย่างมาลงเอประมาณนี้นะเจ้า แล้วก็ทำไปเรื่อยๆก็หลายเดือนเหมือนกันแล้วเจ้าทำไปเราก็มีความสุขในการที่ได้ทำที่ได้ลงคลิปลงอย่างไปนะเจ้า แล้วพอดีมันเป็นคลิปกินเนี่ยนะเจ้า เป็นคลิปกินเนี่ยเจ้า แล้วน้องก็ไปสะดุดกับคอมเมนต์ที่เปิ้นคอมเมนต์มานะเจ้า เปิ้นคอมเมนต์ใต้คลิปน้องแบบมาน่าฮักนะเจ้า ตอนแรกน้องก็ไปอ่าน น้องก็น้องว่าตกใจ อ่านมาแล้วรู้สึกมันบ่ม่วนจะได้บ่ฮู้นะเจ้า ก็คือมันบ่สบายใจนะเจ้า ก็มากึดดูเอ๊ะเฮาไปยะอะหยังบ่ดีก้าเฮาก็ทำคลิปทำลงคลิปเหมือนคนอื่นเนี่ยนะเจ้า มันมันบ่ดีจะได้นะเจ้า ก็คือก็แรกก็กึด ตอนแรกก็กึดบ่อยากยะบ่อยากทำแล้วอยากจะแบบมาเจอคอมเมนต์จะอี้อะเจ้า แต่พอน้องได้ไปดูคลิปคนอื่น คลิปที่เปิ้นเปิ้นฮ้องว่าช่อง YouTube ช่องใหญ่ๆอย่างอะเจ้า เปิ้นก็อู้ เปิ้นก็มาอู้มาบอกอย่างเงี้ยเจ้าว่า การทำคลิปทำอย่างน่ะ มันจึงมีคนฮักคนจังเฮาเนี่ยนะเจ้า ถ้าเปิ้นจะมาคอมเมนต์ว่าเฮาจะได้ก็ฮือเปิ้นว่าเฮาไปจะคอมเมนต์ในบ่ดีจะได้ก็แล้วแต่เปิ้นเนี่ยนะเจ้า เพราะสิ่งที่เฮาทำคลิปทำอย่างลงไป มันบ่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน หรือว่าไปทำสิ่งบ่ดีอย่างเงี้ยเจ้า เพราะสิ่งที่เฮามาทำคลิปลงคลิปก็คือ ส่วนมากนี่จะฮื้อประโยชน์ได้ประโยชน์อย่างเงี้ยประมาณนี้นะเจ้า น้องก็มาฟังเปิ้นอู้แล้วก็รู้สึกแบบ เออบ่ใจ้มีก็เฮาคนเดียวลอที่เปิ้นมาคอมเมนต์ในด้านบ่ดีในคอมเมนต์แบบมาน่าฮักจะอี้นะเจ้า เพจอื่นเพจใหญ่ๆเปิ้นก็โดนขนาด เปิ้นก็โดนนัก เปิ้นยังบอกน้องว่า บางเพจบางอย่างเปิ้นก็โดนนัก บางเพจบางช่องเปิ้นโดนนักขนาด มันเป็นแบบ เปิ้นฮ้องว่าไปคอมเมนต์ว่าให้เปิ้นในทางบ่ดีอย่างเงี้ยประมาณนี้นะเจ้า เปิ้นก็บอกว่าถ้าบ่ชอบบ่ชอบบ่อยากดู ก็คือเลื่อนเลื่อนผ่านเปิ้นก็ว่าอย่างนี้นะเจ้าบ่ต้องไปเปิ้นฮ้องว่าบ่ต้องไปคอมเมนต์ในด้านบ่ดี ถ้าบ่บ่ชอบดูก็คือผ่านบ่ ก็คือบ่บ่ บ่ชอบก็คือบ่ดูอย่าประมาณเนี้ยนะเจ้า คือเปิ้นผ่านผ่านไปเหีย จากคนที่เปิ้นชอบเปิ้นดูเปิ้นก็มีเอ้นะเจ้า ประมาณเนี้ยเจ้า เปิ้นก็ว่าบ่เป็นหยัง ทำไปทำลงไปเต้ยคลิปไหนเนาะ คนที่เปิ้นชอบดูก็มี คนที่เปิ้นบ่ชอบดูเปิ้นก็จะมาคอมเมนต์ในด้านบ่ดีอันล่ะ ถ้าคนที่เปิ้นชอบดูเฮาเปิ้นก็จะคอมเมนต์ของเฮาในด้านที่ดี บางคนนี่เปิ้นก็แบบ คอมเมนต์ในด้านที่น่าฮักเองนะเจ้า ประมาณที่ว่าน่าฮักคือกำลังใจอย่างเงี้ยนะเจ้า แต่ส่วนมากที่น้องเปิ้นมาคอมเมนต์อย่างที่น้องเปิ้นก็ กู้คนอย่าน่าฮักนะเจ้า บางคนก็ฮือกำลังใจ บางคนก็เปิ้นฮ้องก็ว่าจะได้อะ คอมเมนต์ในทางที่ดีนะเจ้า แต่ส่วนมากมันจะมีส่วนน้อยที่น้องเจอน้องก็คือตั้งแต่ทำมาก็จะมีอยู่สองคอมเมนต์นะจ๊ะที่น้องเจอที่แบบ เปิ้นมาน่าฮักเลยนะเจ้า เปิ้นมาในแบบ เปิ้นอู้แบบบ่สุภาพเนี่ยนะเจ้า ประมาณเนี่ยเจ้า คำบ่สุภาพอย่างเม้นคำบ่สุภาพอย่างมานะเจ้า พอเฮาพอน้องไปฟังไปอย่างตังไปดู เพจอื่น เพจใหญ่ๆอย่างที่เปิ้นทำช่องใหญ่ที่เปิ้นทำนะเจ้า ก็คือก็เลยได้กำลังใจมานะเจ้า เปิ้นก็บอกว่าการที่เปิ้นมาคอมเมนต์อย่างเฮาก็ดี ดีต่อ คลิปต่ออย่างเฮานะเจ้า เพิ่งเปิ้นจะไปคอมเมนต์ในด้านบ่ดีก็แล้วแต่นะเจ้า ก็เปิ้นก็เป็นส่วนหนึ่ง ในการที่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ยนะเจ้า เฮาก็ต้องขอบคุณเปิ้นเนี่ยนะเจ้า เออ น้องก็มากึดดู เออ ก็บ่เป็นหยังเนาะ เปิ้นจะคอมเมนต์เฮาบ่ดีก็จ้างบ่ดีก็จ้างก็แล้วแต่เปิ้น น้องก็เลยบอกว่าใครจะคอมเมนต์บ่ดีมาน่าฮักหรือคำที่แบบบ่สุภาพ น้องก็ยินดีนะเจ้า ยินดีที่จะอ่านจะหยังนะเจ้า แต่น้องก็ตอบเปิ้นไปแบบน่าฮักอยู่นะเจ้า ก็คือน้องไม่ได้ว่าหยังเปิ้นนะเจ้า เปิ้นจะบอกมาจะได้น้องก็ว่าขอบคุณเจ้านะ ขอบคุณที่มาชมเหมือนมาเนี่ยนะเจ้า ก็คือเปิ้นจะได้ฮู้ตัวนะเจ้าว่าน้องก็บ่ได้ว่าหยังเปิ้นเนี่ยนะเจ้า คือเปิ้นจะคอมเมนต์ในด้านบ่ดีนะเจ้า น้องก็เข้าไปขอบคุณเปิ้นเฮียนะเจ้า <laughs> ขอบคุณที่เปิ้นมาดูประมาณนี้นะเจ้า แต่เปิ้นน้องก็บ่ฮู้นะก็ว่าเปิ้นจะกึดจะใดนะเจ้า แต่น้องก็คือตอนแรกก็คือตกใจก็คือเสียกำลังใจอย่างเหมือนกันนะเจ้า แต่พอไปดูช่องอื่น อะอย่างที่เปิ้นได้บอกได้อย่างเปิ้นก็ ฟังแล้วมากึดดูเออมันก็บ่ใช่เป็นที่น้องคนเดียวอีนะเจ้า ขนาดเปิ้นช่องใหญ่ๆ เปิ้นยังโดนนักเอนะเจ้า น้องก็เลยจากหั้นก็เลยก็คือมีกำลังใจนะเจ้า ก็จะคือจะอ่านแต่คอมเมนต์ที่เปิ้นฮื้อกำลังใจ อ่านคอมเมนต์ที่มันดีๆที่สร้างสรรค์อย่างพูดนะเจ้า น้องก็จะไล่อ่านที่มันดีๆนะเจ้า ถ้าน้องตันน้องก็จะไปไล่ตอบกู้คอมเมนต์นะเจ้า ถ้าช่วงไหนบ่ตันก็จะไม่ได้ตอบอย่างใครเลยนะเจ้า ช่วงไหนมีเวลาก็จะไปตอบ แต่ช่วงไหนมันมีเวลาก็บ่ได้ตอบนะเจ้า แต่หลังๆมานี่บ่ได้ตอบอย่างเลยนะเจ้า เพราะงานหนักงานยุ่งนะเจ้า หลังๆมาจะทำแต่ คลิปช็อตนะเจ้า เพราะว่ามันบ่ตันมันไม่ค่อยมีเวลานะเจ้า เปิ้นบอกว่ามันยุ่งหลายอย่างนะเจ้า แล้วก็เวลาจะมากิ๋นมาหยังมันก็คือ มันติดปัญหาหลายอย่าง พอดีน้องปวดฟันหยังตวยนะเจ้า มันก็เลยบ่ได้ทำคลิปกิ๋นคลิปหยังตวยนะเจ้า เดี๋ยวจะใดถ้าน้องหายดีหายเป๋นปกติแล้วน้องก็จะทำกับข้าวสรรหาของกิ๋นอะหยังมาเยียะมาทำนะเจ้า วันนี้คลิปนี้น้องก็จะมาขอบคุณกู้คนนะเจ้าตี้เข้ามาคอมเมนต์ของน้องน่าฮักกั๋นกู้คนนะเจ้า ส่วนมากจะเจอคนตี้เปิ้นน่าฮักหื้อกำลังใจ๋นะเจ้า จะใดน้องก็ขอขอบคุณนักๆนะเจ้าตี้จ้วยติดต๋ามกดไลก์กดแชร์หื้อน้องนะเจ้า ขอบคุณเจ้า ไว้เจอกั๋น